มีโยมถามมาว่าพญานาคมีจริงไหมคำตอบก็คือมีจริงมีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกในช่วงท้ายคลิปนี้หลวงพี่จะเล่าเรื่องของพญานาคที่เกี่ยวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ฟังหนึ่งเรื่อง พญานาคเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ก็จัดอยู่ในฝ่ายสุคติภูมิอยู่ที่สวรรค์ชั้นล่างสุดก็คือสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาปกครองโดยท้าววิรูปักษ์ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของท้าวจตุโลกบาล ที่อยู่ของพญานาคมีตั้งแต่ในแม่น้ำในหนองคลองบึงต่างๆในอากาศจนไปถึงบนสวรรค์ พญานาคแบ่งออกเป็นสี่ตระกูลใหญ่ก็คือ หนึ่ง วิรูปักษ์พญานาคตระกูลสีทอง สอง เอราปถะพญานาคตระกูลสีเขียว สาม ฉัพพยาปุตตะ พญานาคตระกูลสีรุ้ง สี่ กันหาโคตมะ พญานาคตระกูลสีดำ การเกิดของพญานาคเกิดได้ทั้งสี่แบบก็คือ หนึ่ง เกิดแบบโอปปาติกะ คือเกิดแล้วโตทันที สอง แบบชลาพุชะ เกิดจากครรภ์ สาม แบบอัณฑชะ คือเกิดจากฟองไข่ สี่ แบบสังเสทชะ เกิดจากเหงื่อใครสิ่งหมักหมม เหตุที่ทำให้ต้องไปเกิดเป็นพญานาค หนึ่ง ทำบุญเจือราคะ ความกำหนัดยินดี สอง ทำบุญแล้วอธิษฐานขอให้ได้ไปเกิดเป็นพญานาค มีเรื่องของพญานาคที่เกี่ยวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเล่าให้ฟังหนึ่งเรื่อง ในสัปดาห์ที่หกหลังจากตรัสรู้ พระพุทธองค์ได้เสด็จไปประทับนั่งสมาธิใต้ต้นจิก ตอนนั้นเกิดฝนตกลงมาเป็นเวลาเจ็ดวัน อากาศหนาว มีพญานาคตนหนึ่งนามว่าพญามุจลินนาคราช เกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงได้มาขดเป็นวง และแผ่พังพานเหนือพระเศียรปกป้องพระพุทธเจ้าไว้เป็นเวลาเจ็ดวัน เมื่อฝนหยุดตก พญานาคได้แปลงกายมาเป็นชายหนุ่ม เข้าไปถวายอัญชลี แล้วก็จากไป นี้เป็นที่มาของพระพุทธรูปปางนาคปรก ก็หวังว่าคลิปนี้จะให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ และช่วยคลายความสงสัยให้กับพวกเราหลายๆคน ช่วยแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานกันด้วยนะ ขอเจริญพร